สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยศึกเจ้ามวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย วันนี้มีมวยรอบอีซูซุเงินล้านครับรอบชิงชนะเลิศ คู่เอกนะครับเป็นคู่เอกส่วนคู่รองคู่เอกนั้น เป็นทางด้านแสนเชิงน้อยส.ประสบโชคครับวันนี้มาเข้าเวรแทน คิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราช เท่ากับว่าทางด้านมหาเดชพีเคแสนชัยหรือเจ้าโตโต้ศิษย์อุบล ได้ลำดับที่3ไปครองแล้วนะครับ ส่วนคู่ที่3นั้นเป็นเพชรลำพูนแดงเขาทราย วันนี้จะพบกับนักชกต่างชาตินะครับเจ้า โนริสันภูเก็ตไฟคลับที่น้ำหนัก126ปอนด์ ส่วนคู่ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับถ้ามีเวลาพอนะครับ น่าจะได้ดูเจ้าดอนศักดิ์ซีโอปอหรือเพชรสมุทรลูกดอนศักดิ์นะครับวันนี้พบกับเพชรนายา ปาร์ควิวตอมหนัก2ปอนด์นะครับเนื่องจากเพชรนายามาแทนที่น้ำหนัก105กับ107ปอนด์ มาถึงมวยคู่แรกนะครับวันนี้ เป็นทางด้านแสนเชิงน้อยสิทธินายกสัญญา หรือแสนเชิงน้อยส.ประสบโชคนะครับเป็นนักชกจากห้วยแถลง มาซ้อมอยู่กับน้องช่อครับแสนเชิง น้อยส.ประสบโชคนะครับแสนเชิงเล็กส.ประสบโชคอยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลละลวดนะครับ อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ มวยตัวนี้สูงยาวเข่าแหลม ค่ายนี้เขาจะซ้อมรอรายการอยู่ตลอดครับมวยของน้องช่อนี่จะมีรายการอยู่ตลอด ชกอยู่หลายศึกนะครับ ไม่มีตกล็อกครับมวยค่ายนี้ซ้อมอยู่ตลอด วันนี้มาแทนมหาเดชมาชกกับมหาเดชนะครับมาแทนเจ้าคิงสตาร์ เมื่อเช้าเนี่ย แสนเชิงน้อยมาชั่งน้ำหนัก 145.4 นะครับ ขาดอยู่ 0.6 มหาเดชก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับเมื่อเช้าชั่งที่น้ำหนัก 146 มองดูเผินๆนะครับมหาเดชเป็นมวยในรายการนะครับเขาในแข็งแกร่งปั้มที่รุนแรงมาหนักศอกคม จากอุบลครับมวยตัวนี้ เจ้าโตโต้ศิษย์อุบลสมัยก่อนเนี่ยปั้มตีรุนแรงมากครับเหนียวหนึบ แต่ทุกวันนี้นะครับผมดูแล้วโดนอาวุธไม่ได้ครับคางเปราะมาก โดนไม่ได้จริงๆครับโดนเมื่อไหร่หล่นเมื่อนั้น วันนี้แสนเชิงน้อยมาแทนครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับ การทำมวยของแสนเชิงเล็กนะครับผมว่าไม่เป็นรองที่ใดในโลกนะครับ ในประเทศไทยนะครับเหนียวหนึบครับตัวนี้ ค่ายนี้ทำมวยดีนะครับ ถ้ามาแทนนะครับถ้ามาแทนนี่ก็ต่อยดีครับเป็นรองต่อยดีครับค่ายนี้ แบบ เป็นมนุษย์หินทั้งค่ายนะครับที่บุรีรัมย์เนี่ย วันนี้เจอมหาเดชนะครับทางแสนเชิงน้อยมาแทน ราคาเรทเปิดมาค่อนข้างแพงครับ ในความคิดของผมนะครับเจ้ามหาเดชหรือเจ้าโตโต้เนี่ยโดนไม่ได้เหมือนกัน คางนี่เปราะครับคางเปราะ แสนเชิงน้อยมีศอกทัดมาลาครับ ศอกทัดมาลาศอกฟันรุนแรงเข่าในปั้มตีรุนแรงเหมือนกันนะครับ การฟิตซ้อมเขาเตรียมตัวอยู่ตลอดถึงจะไม่เต็มร้อย แต่ว่าแสนเชิงเล็กเนี่ยทำมวยเนี่ย เขามีในการอยู่ตลอดซ้อมอยู่ตลอดนะครับ มาแทนวันนี้นะครับ มหาเดชเป็นต่อแพงๆไม่น่าต่อนะครับ ไม่น่าต่อนะครับเพราะว่ามหาเดชเนี่ย คางไม่ค่อยดีนะครับโดนไม่ค่อยได้ แสนเชิงน้อยมีลูกศอกที่พอจะมีลุ้นนะครับเข่าในก็ไม่เป็นรองนะครับ เป็นรองเฉพาะการเตรียมตัวครับสูงยาวกว่าด้วย หน้าเสือเป็นรองอยู่ครับแต่ว่ามีทางเซียนขาใหญ่ครับหน้าเสืออยู่นะครับ ที่เล่นที่แทงเลทนะครับ ไม่มีเซียนก็ไปในเวที นะครับกินไม่ง่ายหรอกครับสำหรับมหาเดช ผมว่ารองมานะครับรองเจ้าแสนเชิงน้อย มีของแสลงเจ้ามหาเดชนะครับ ถ้าไม่ชอบรองนะครับคู่นี้อย่าไปต่อนะครับนั่งดูนะครับนั่งดู ผมยังชอบนิดๆไปทางแสนเชิงน้อยสอประสบโชคครับ หน้ารองเอาไว้ลุ้นนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุ รางวัลเยอะครับ ล้านกว่าครับรวมทั้งค่ารถค่าอะไรแล้ว เป็นการพบกันระหว่างเจ้าก้องไก่เอนี่มวยไทย กับปราบศึกซีโอปอนะครับมวยคู่นี้เคยชกกันมา วันนั้นปราบศึกนะครับเขาลอยนะครับ ก้องไก่โดนนับ8ลุกขึ้นมาได้ก้องไก่ก็อัดซะจน ทางด้านปราบศึกนี่สลบคาเวทีนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ก้องไก่มา 140.8 ลดอยู่ 0.8 นะครับ ส่วนเจ้าปราบศึกมา 140.6 ลดอยู่ 0.6 พอมาชั่งจริงนะครับ 139.4 น้ำหนักหายไปเลยครับหายไปอีก 0.6 ปราบศึกนี่เป็นม้ามืดนะครับซ้อมอยู่เกียรติเจริญชัย มีทางด้านสิทธิ์ปากพนังนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์นี่สนับสนุนอยู่ ผมมองดูนะครับคู่นี้ เป็นต่อต้องต่อครับเป็นรองต้องรองไปที่ก้องไก่นี่มวยไทย ฟอร์มสดครับหนักแรง หัวจิตหัวใจสู้ดีร่างกายดีครับโดยเฉพาะไฟสุดท้ายเนี่ย ที่ต่อยรอบรองกับเจ้าคิงสตาร์วันนั้นคิงสตาร์มาดีนะครับโชคดีด้วย แต่ว่าก้องไก่เนี่ยโอ้โห ประเภทจิตใจห้าวหาญครับอาวุธหนักแรงทุกลูก ผมว่าลุ้นนับน็อกได้นะครับวันนี้เจ้าก้องไก่เนี่ย มีสิทธิ์ชนะน็อกด้วยมีสิทธิ์ได้นับด้วยนะครับ เกมสั้นเกมยาวได้เปรียบนะครับ ถ้าเลทเปิดมาไม่ห่างราคาไม่ห่างจิ้มเลทเลยนะครับมีสิทธิ์ได้กินเต็มนะครับ ถ้าเล่นหน้าตู้นะครับถ้าเล่นหน้าตู้ ราคาไม่ห่างจิ้มเป็นทีเด็ดเลยนะครับก้องไก่นี่มวยไทย ลุ้นนับน็อกได้กินเต็มครับเกมสั้นเกมยาวไม่เสียเปรียบนะครับ ปราบศึกผมว่าสู้ยากครับได้มาถึงรอบชิงชนะเลิศก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในความคิดของผมนะ แต่ถ้าใครคิดว่ามีลูกที่เด็ดมีลูกดีหรือมีข่าวดีๆ ก็เล่นไปตามสไตล์นะครับ ผมก็วิเคราะห์ไปตามความคิดของผมแค่นั้นเองครับผมให้ทีเด็ดไปที่กล้องไกลนี่มวยไทยนะครับ ลุ้นได้ทั้งเกมสั้นเกมยาวครับลุ้นน้ำนอกกินเต็มนะครับ และคู่ที่3นะครับเพชรลำพูนแดงเขาทรายครับ เมื่อเช้าเนี่ยมา126นะครับ ส่วนมวยต่างประเทศครับมวยฝรั่ง โนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ เพชรลำพูนเนี่ยเข่าในเหนียวแน่นหนักหน่วงนะครับน้ำหนักมาดี ส่วน โนริสันเนี่ยมา125ขาดอยู่1ปอนด์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ อันตรายนะครับเพชรลำพูนเข่าในแข็งแกร่งก็จริงครับ แต่ถ้ามาเดินปั้มในแลกหมัด เนโอสันนะครับ
สุดวิน
พลาดเป็นหล่นได้เช่นกันนะครับ
ไม่ได้ยินเลย ไม่มีไหมครับ
ผมอยากให้ลองไปที่ โนริสันนะครับ หมัดหนักแรงลุ้นนับนอกได้เช่นกัน น้ำหนักเสียเปรียบไปนิดหนึ่งทางด้านเพชรลำพูนก็มาลดอยู่ 0.4 ครับเมื่อเช้า ชอบไม่มากนะครับลองนิดๆพอได้ลุ้นครับ ที่โนริสันนะครับส่วนคู่ที่4ครับดอนศักดิ์ซีโอปอหรือเพชรสมุทร ลูกดอนศักดิ์ ต่อยน้ำหนัก105ปอนด์นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมาชั่ง 104.4 ขาดอยู่ 0.6 นะครับ ส่วนเพชรนายาปาร์ควิวนี่เป็นมวยมาแทนนะครับแทนเจ้าเมืองชัย ต่อยน้ำหนัก107ปอนด์ครับเมื่อเช้านี่มา 105.4 เหมือนกัน 106.4 ครับขาดไป 0.6 เท่ากับว่า ขาดคนละ 0.6 แต่ว่าเท่ากับต่อน้ำหนัก2ปอนด์เช่นเดิม เพชรนายาฝีมือดีครับฝีมือดีเขาเกม แต่ว่ามวยลักษณะเช่นนี้นะครับ ผมให้เล่นไปที่ ดอนศักดิ์ซีโอปอครับมวยในรายการ มวยในทีมงานของผู้ช่วยโปรโมเตอร์นะครับ การผ่านมวยอะไรก็ดูดีนะครับ เป็นรองนิดหน่อยนะครับการฟิตซ้อมเตรียมตัวดี ท้ายๆผมว่าอัดนะครับเอาอยู่นะครับ ส่วน ที่เด็ดผมวันนี้นะครับผมอยากให้เล่นไปที่ก้องไก่นี่มวยไทยครับลุ้นนับน็อกได้ครับ เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องรองครับมวยตัวนี้ ผมว่าได้รับแชมป์ครับวันนี้ ส่วนมวยรองนะครับมวยรองที่เด็ดผมวันนี้ ผมอยากให้ลองไปที่แสนเชิงน้อยส.ประสบโชคครับ การเตรียมตัวการทำมวยของน้องช่อครับแสนเชิงเล็กส.ประสบโชค ในประเทศไทย เขาในแข็งแกร่งค่ายนี้ทำมวยไม่เป็นรองใครนะครับ เป็นรองหน้ารองมากครับ ลงทุนน้อยได้เยอะนะครับ ส่วนช่องอื่นๆถ้าแฟนคลับอยากได้ข้อมูลนะครับ ก็โทรมา 0934833080 นะครับ เพื่อมีข้อมูลเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อมีข่าวดีๆ ที่จริงผมจะจัดมวยช่วยงานวัดวันที่ 18 มีนานี้ผมก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ ขออนุญาตไปแล้ว ทางกกท.ก็อนุมัติแล้ว แต่ว่าในเมื่อโรคระบาดผมก็ต้องเห็นความปลอดภัยของพี่น้อง ประชาชนคนดูพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงและแฟนมวยที่จะ มาร่วมสนับสนุนมาร่วมชมรายการนะครับ ผมก็ งดไปแล้วนะครับ ปรึกษาทางคณะกรรมการวัด ปรึกษาทางท่านเจ้าวาดก็งดไปแล้ว ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ยังไงก็ขอให้แฟนมวยทุกท่านจงโชคดีมีเงินใช้นะครับ เล่นก็ระวังหน่อย เชื้อโรคระบาด นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ